ครับผมอาอาอายีชื่ออะไรครับ
ชื่อพรทิพย์
อายีพรทิพย์นะ อายุเท่าไหร่เลยอายี
อายุเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าแล้วนะวันนี้มาให้หมอรักษาอายีเป็นอะไรมา
มันฉีดยาเข็มที่สามแล้วแขนยกไม่ขึ้น
แขนยกไม่ขึ้นเนาะ
แขนยกขึ้นได้นิดไม่เยอะ
ได้แค่นี้เนาะแล้วอีกข้างหนึ่งได้ไหมอีกข้างหนึ่งได้ปกติเนาะ
อ่า ข้างหนึ่งปกติ
อ่าโอเคแล้วอายีไปฉีดไปฉีดวัคซีนมานี่เข็มที่สามแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วเป็นมานานหรือยังอายีสองอาทิตย์ได้ยัง
นี่เหรอ
เออที่ไหล่ติดเนี่ย
เกือบสามเดือนแล้ว
อุ้ยเกือบสามเดือนแล้วเหรอ
อืม
อืมยกไม่ขึ้นเลยไหนเดี๋ยวผมขอ บีบมือดูดิว่าอาการอ่อนแรงไหมอ่ะลองดูซิอีบีบแรงๆเลยครับ อีกโอเค อีกข้างหนึ่งครับ โอเค เวลาบีบแล้วอีรู้สึกยังไงบ้างฝั่งที่ไหล่มันติดอะฝั่งซ้ายอะ
บีบแล้วมันไม่ได้เป็นไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะแต่แรงของอีไม่ค่อยมีนะ
เออ เออ
เพราะก็คือยังขยับมือได้ปกติอ่าแต่ว่าแรงอะน้อยมากนะแรงน้อยเดี๋ยวหลังจากนี้ผมรักษาดูประมาณสักใช้เวลาสักประมาณสักไม่ ไม่เกินชั่วโมงนะอีนะ
จ้ะ
เอ่อเดี๋ยวอีลองมายกให้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ตอนนี้มีอาการตรงไหนบ้างปวดไหมคอ
ก็ต้นคอตรงเนี้ยเนี่ยตึงๆอ่ะได้แค่นี้ตรงนี้ก็ตึงละ
ตึงแล้วใช่ไหมเราหันคอได้สุดไหมอีหันให้อัวดูหน่อยอ่าหนึ่งโอเคหันอีกข้างหนึ่งสองอาหันได้อยู่นะครับก้ม เงย โอเคอันนี้อันนี้คอหันได้ปกติแต่มีปัญหาอาการตึงกล้ามเนื้อแล้วก็ไหล่ติดด้วย เดี๋ยวผมจะรักษาให้หลังจากเนี้ยไม่เกินหนึ่งชั่วโมงอีมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับอีหลังจากรักษาไปแล้วเป็นไงบ้าง
มันเบาขึ้น
เบาขึ้นนะแล้วแขนยกได้หรือยังเนี่ยยกให้อัวดูหน่อยสิ ยกได้สุดแล้วนะเออ ได้สุดแล้วนะแต่ว่าอาจจะมีอาการปวดตึงเอาแขนลงแต่จะว่าจะมีอาการปวดตึงหน่อยนะครับอีแล้วก็ในส่วนของไอ้วันนี้เคลียร์ให้ทั้งตัวเลยรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีขึ้น
เบาขึ้นเดินคล่องขึ้นไหม
อ่า
ไหนอีเดินให้อัวดูดิ เดินนี่ เออนี่เจ็ดสิบกว่าเกือบแปดสิบเดินได้อย่างนี้อ่ะไปเดินไปเลยเดินไปกลับไปเดินกลับไปเออ เออโอเค เนี่ยครับวันนี้อ่าเจหยุดครับหันหน้ามาเนี่ยครับวันนี้เราเคลียร์ให้ทั้งตัวเลยนะครับอีมีอาการไหล่ติดมาปวดอ่าเรื่องจากฉีดวัคซีนมาใช่ไหม
จ้ะ
ทำให้ยกไม่ขึ้นยกได้หน่อยเดียวเมื่อกี้เนาะ
อ่า
เนี่ยละผ่านไปแค่หนึ่งชั่วโมง ยกได้ขนาดนี้อีเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ดี
เออ ก็ถือว่าพอใจเนาะถือว่ามามาที่นี่หายจริงไหม
อ่า เออหาย
หายจริงนะโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากอีสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ